น้องเพิ่นสู่คนมาสวนแต่เบิ่งพี่น้องจ๋า เบิ่งปลาซิวอ้าว ปลาซิวใหญ่ เอาไป ลงไปหม้อ ต้ม พี่น้อง ต้มก็มีเพิ่งเนี่ยนี่ มีสองเมนูมื้อนี้ ไม่รวดสวดเลยนี่ ตัวยังใหญ่เนาะ ถึงว่ายายมอนแกนึกว่าแกโกหกแล้วเดินมา แกชูขึ้น 2 นิ้วไปเนาะ
โลละ 100 เนาะ
เออ ตัวไข่พร้อมเด้นี่นะ
จ้ะ
ไข่เต็มท้องเด้ ปลาซิวเด้พี่น้อง เอามา ไม่ใช่ว่าปลา ไม่ใช่ว่าที่ว่าหาปลาขาวเย็บปลาซิวอ้าวนะ ปลาซิวใหญ่ อันนั้นยายขายขวดเนาะ <laughs> ปลาซิวอ้าวใหญ่เนาะ อะไรอีกล่ะจ๊ะเอ๊ะกันนี่
มันเดินชนฉันเนาะ
แหม น่ากินจะไป ตัวอย่างใหญ่เนาะ
คนเนี่ย
อย่าไปคน คนมันก็หมุนเบิดแล้วอะ ก้มลงอย่างเดียว เออ พี่น้องเอ้ย น่ากินจะไป มาจองของเขาได้ ไปต้องไปตลาดทุกวันนี้ ได้กับข้าวแล้ว
แป๊บเดียวก็เลยแหละ
ได้ทอดปลาก็ ทอดปลาก็ต้มปลาซิวอ้าว
ขวดวางนั่นเด้
ต้มใส่หน่อไม้ดองพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ดองจะเหนียวอร่อยเด้อ
เออ เป็นไรดอก
มาจะขบปาก
แต่มันไปเอาของยายหมอนมาใส่อร่อยจิ
ยายหมอนไม่มีดอก
เบิดอันนี้
เบิดแล้ว
อ้าว ของยายหมอนน่ะอร่อยเด้อ ของแกน่ะ
อันนี้ก็อร่อย ของมึงเนี่ยยายบุตร
อันนี้ของยายบุตรนี่
ขวดน้อยแต่ว่าอัดยัง
อัดรวม
อัดแน่น
เออ นึกว่าอัดรวม
ขวดน้อยแต่แกอัดแน่นน่ะ
เนี่ยเดือดอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย น่ากินเข้าไป ของร้านค้าเด้อ มาถ่ายมาพ้อเขาพอดีเนาะ มาพ้อพอดีเลยเดี๋ยว ตัวอย่างใหญ่ด้วยปลาโทษ ไข่เต็มท้องพร้อมเนาะ
มันใจไหม
แหม มันใจเถอะ มันใจเดี๋ยวได้อยู่ ตุ๊บบ่ได้ขายเดี๋ยวนี้มา ไปไว้มองคุณดีกว่า ตัวบักอย่างใหญ่เด้ เปิดไฟก็ได้ ตัวสิยากหยัง มันจะตัวใหญ่ๆ ทีนี้น่ะนะ อันนั้นพอปิ้งยังอะ ตับยัง
ยัง
มันก็กรอบคนมาปิ้งก็ได้
สุกแล้วว่าตัวนี้
ยัง ตัวยังใสอยู่เลย คมลงก่อน เออ นั่นน่ะ
ก็มันเละ
เละดอก คือสุกแน่ดอกอะ
ถ้ามันสุกแล้ว
เพิ่งสิเดือดอยู่ในหม้อน่ะ จังหน่อยสิ ยังไม่ถึง 2 นาทีเลยอะ <laughs> สุกแล้วแม่นบ่
เอาลงน้ำกินเลย
เออ ยังไม่ถึง 2 นาทีเลยพี่น้องเลย สุกแล้วเสียงว่ะ ขอแต่น้ำเดือด ไม่กินได้เลย
เอ็งปรุงสั่งบ่ได้ แต่ถ้าเอ็งไปนั่นมันจะเละ
เป็นคนกะทินี่ ใส่ถ่านนี่ก็ใส่ตอกไปก็ ใส่ผักลงไปแล้วนะคะพี่น้องขาน่ะ ใส่นางรักลงไปค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ หนึ่งอย่างค่ะ ต้มปลาซิวอ้าวใส่หน่อไม้ นี่ไง ปลาทอด นั้นปลาซิวอ้าวทอด สุกไปแล้วหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้อีกหนึ่งอย่างนะคะ พี่น้องได้สองอันนั้นเดียว เดี๋ยวไปดูเขาตักก่อนแป๊บนึง ได้สี่ถุง ห้าถุงก็นี่ ห้า พี่น้องเอ้ย 20 บาท ในกรุงเทพฯบ่ได้แดกดอก <laughs> บ่ได้แดกดอกพี่น้องเอ้ย ในกรุงเทพฯมัน 20 บาทนะ อย่างน้อยก็ 30 บาทขึ้นนะ เริ่มต้นที่บ่มีดอก 25 ก็ได้ มีแต่ 30 ขึ้นน่ะนี่ ปลาบ่แม่นปลาซิวน้อยเด้ ปลาซิวอ้าวพี่น้องเอ้ย บักหลายหนึ่ง ให้ไปเบิ่งอันทอดปลาก่อน มันสิ พี่น้องเอ้ย สองกระทะได้ส่ำนี่แหละ
ปาด มันบ้านนี่คุณไปเฮ็ดนายายตุ้ยแล้ว
คล้ายๆเฮ็ดบ้านแก ตัวอย่างใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ สองกระทะ ได้ก็ได้ 10 บาทก็เอาเสียงว่ะ แม่ค้าแม่เนาะ พี่น้องเอ้ย แม่ค้าใจดี ใส่ไป ไม่ต้องมัด ไม่ต้องมัด วางไว้ ของฉันนี่ยังว่ะ ห่วย มันสิเอาไหมเนาะ ใส่ หาถุงหิ้วมาใส่กับแมวไหมเนาะ ถุงเดียวกันเด้นั่นน่ะ แกกอก่อน ให้กอก่อน เออ
กอก่อนแล้วเนาะ
กอก่อนจะมาใส่ ไอ้ถุงหูหิ้วจะเพิ่งไปมัดมันเลย กลัวมันอันนั้นนะ มันไม่เย็นนะ มันสิอ่อน มันไม่กรอบ เออ
เอาแถมได้
ใส่ไป เออ ใส่ไป
มันนี่แหละ
เออ ไปก็จะมากับสองถุงพอดี ก็เอาถุงหูหิ้วมาใส่
เอาเดี๋ยวตัวนี้
เอาใส่ไป สองถุง ถุงหูหิ้วมาใส่ อะไร อะไรยาย โอ้
ไหน
ตกใจ อันนั้นพร้อมแกงได้ ผลเงินฉันน่ะใส่กระเป๋าอย่างดี แกเห็นยังพี่น้อง กระเป๋าเงินแพรวาได้นี่เด้อ <laughs> เอา 60 บาท จกเอา เดี๋ยวค่ะ มัวมาทีหลัง จกเอาเอง
จกเอาเองอีก
เอาเงินกระเป๋าเงินอย่างเท่ไปเนาะ เดี๋ยวมาจ่ายหนี้ทีหลังอันนั้น อันนั้นไปเบิ่งเอาเอง ฮ้อน กลับก่อนเด้อ
จ้ะ ขอบคุณ
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ยาย <laughs> ยาย เออ เสียงว่ายาย